วันนี้เรามาติดซุ้มบังโคลนกันนะครับในรถ Toyota Revo ซุ้มเนี่ยมันจะมาใส่ตรงนี้ที่เราเห็นสีตัวรถนะครับ เพื่อกันขี้ดินเข้าไปในตัวถังซื้อทั้งชุดมาหน้าหลังเลยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าซื้อรถที่ศูนย์เนี่ยถ้าขอเขาแถมส่วนใหญ่จะแถมให้ อันนี้คือราคาคือเลขนะครับ ตัว part แล้วก็ราคาอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อเช้า ก็เดี๋ยวติดตั้งให้ดูนะครับ ข้อดีของมันคือถ้ารถไปลุยน้ำลุยอะไรเนี่ย มันจะไม่เลอะเข้าไปในห้องเครื่องกับใต้ซุ้มล้อ ขี้ดินไปก่อนนี่รถเป็นสนิมได้นะครับนะครับ มันจะมีคู่มือมาให้ก็เป็นซุ้มกันโคลน4ล้อ มีคลิปล็อกนะครับนี่มาในถุงอย่างนี้ แล้วก็มีตัวที่เป็นใส่เข้าไปเพื่อให้มันเป็นเหมือนกับตัวเมียให้มันไขน็อตตัวผู้ได้นะครับ ในชุดก็ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่ใช้มีประแจเบอร์ 10 ไขควง คีมปากแหลม คัตเตอร์ เครื่องมือถอดคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไล่ถอดให้ดูไปเรื่อยๆ เนี่ยเขาจะมีบอก แต่มันอาจจะงงๆหน่อยว่าใส่รูไหนตรงไหน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มล้อหลังก่อนเลย ล้อหลังมันง่ายกว่า เอาอันนี้มาทาบนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่า จะมีรูนี้ตรงนี้ที่ใส่น็อตตัวบังโคลน 2รูนี้นี่คือมีตัวรถ เป็นรูตรงนี้นะครับ 2รู แล้วก็มีกิ๊บเป็นอันนี้ที่ต้องใส่ แล้วก็น็อตหูอันนี้นะครับ ที่ ต้องเข้าตรงมุมตรงนี้ โอเค งั้นเริ่มถอดเลย เอาที่แบบถอดง่ายๆ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ ไอ้กิ๊บนี่ก็ดึงออกมาแล้ว น็อตบังโคลนคลายตัวเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป สังเกตนะครับ ถ้ามันตรงเนี่ยแสดงเนี่ยมันจะเข้าร่องตรงนี้ เราก็เอาคลิปยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวนะครับ ต้องตัวหลังต้องเอาคีมหนีบออกก่อน มีอันนี้นะครับที่ต้องเอาคีมหนีบออก เขาบอกว่าระวังหักนะครับ หนีบแนวนี้นะครับ หนีบแนวตั้งแล้วดันออก ออกละ เราก็ล้วงเอาอันนี้ยัดเข้ามานะครับ มันจะอยู่พอดีในซุ้มอย่างนี้ นี่นะครับ ยัดเข้าไปตามร่อง ถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ย บนเนี้ยมันจะมีคลิปอยู่2ตัว แล้วก็มีตัวนี้ตัวที่3นะครับ เราก็เอาคลิปออกแล้วมันจะได้ดันให้เข้าล็อกได้ ตอนจังหวะที่ใส่อะครับ มันแน่นหน่อย ต้องยกอย่างเงี้ย เราเอาคลิปที่มาในถุงตัวใหญ่นะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ตำแหน่งเดิมก็คือตัวเล็ก ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือผมใส่เข้าไปได้หมดแล้ว ก็ใส่กิ๊บครับเข้าที่เดิม ใส่มันฟิตหน่อยนะครับของแท้ แต่ก็ใช้ได้ให้ลืมอ่ะ นี่คือตัวบนนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ตรงซุ้มล้อหลังนะครับ ที่เราคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ ดึงลงมาให้มันพอดี แล้วยึดน็อตเบอร์10น็อตพวกนี้ขันแค่ตึงๆนะครับ มันเป็นบูทพลาสติก เดี๋ยวมันหลุด เมื่อกี้ที่เราถอดชิ้นนี้มานะครับ จากข้างหลังเนี่ย เราใส่ไปข้างหน้าแต่ใส่ให้มันอยู่ หน้าแผ่นนะครับ วิธีใส่คือเอาซุ้มเนี่ย ซุ้มพลาสติกเดิมไว้ด้านนอก อันนี้ไว้ตรงกลาง แล้วก็ใส่กิ๊บเข้าไป เนี่ยครับ แผ่นเนี้ยมันจะรองเข้าไปอยู่ด้านในตรงกลางเนี่ย แล้วก็เอากิ๊บเสียบกลับเข้ามาแล้วก็ไขน็อตยึด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ด้านหลัง เรียบร้อยนะครับ ก็คือ อธิบายอีกทีนะครับ มันก็มีน็อตคู่นี้ที่ต้องถอดเพื่อเอาแผ่นมาเสียบแล้วให้มันทับไปนะครับ อันนี้ของเดิม อันนี้ของใหม่2ตัว เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็คือไขน็อตตัวนี้ออก เอากิ๊บสีดำนี่ดันออกไปข้างหน้านะครับ เสร็จแล้วแผ่นซ้อนเข้ามา เราสังเกตตรงเนี้ย มันจะมีแผ่นนี่ นี่คือของใหม่นะครับ ที่มันอยู่ระหว่างแผ่นบังโคลนกับซุ้มล้อเก่า วิธีใส่คือซุ้มล้อซ้อนกัน2อันปุ๊บ เอาคลิปนี้ดันเข้ามา แล้วก็ไขน็อตตัวหน้าเบอร์10 เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ความยากก็คือด้านบนนี่ มันต้องปลดพุก3ตัว หรือคลิปที่แบบศูนย์เขาเรียกเนี่ย เพื่อให้ตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปให้มันเสมอ สองข้างด้านหลังทำเหมือนกันนะครับ อันนี้คือบังตัวล้อหน้านะครับ ที่ดูเนี่ยมันจะมีน็อตเป็นเหมือนกับแผ่นบางเดิม 2 4 5 รู ก็อันนี้เขาบอกว่าให้ถอดแผ่นบังโคลนนี้ออกนะครับ มีน็อต 1 2 3 ตัว แล้วก็แผ่นยางพลาสติกด้านในเนี่ยต้องถอดออกนะครับ แล้วก็ ห้ามทำพังนะ เพราะว่ามันต้องกลับไปใส่เหมือนเดิม เนี่ยน็อตมี 2 4 5โอเค เราคลายน็อตออกเสร็จแล้วก็เอาแผ่นยัดเข้าไป มันต้องเข้าเหลี่ยมด้านหน้าตรงนี้ด้วย อาจจะต้องแกะผูก2ตัวนี้เพื่อง้างนิดนึงนะครับ รวมไปถึงนี่ 1 2 3 ตัวนี้เพื่อให้มันง้างลง มีแอบตรงนี้อีกตัว 4 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองถอดให้ดูครับ ครบหมดแล้วนะครับถอดแผ่นบังโคลน หลุดมาแล้วนะครับ เอาอันนี้ใส่เข้าไป ดันให้มันเข้ารูปนะครับอันนี้คือใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ ให้มันเข้ารูปอย่างนี้ปึ๊บเนี่ยรูมันจะตรงหมด แล้วก็เอาแผ่นยางเนี่ยสอดเข้าไปด้านในให้ตรงรูนะครับแล้วก็ เอากิ๊บที่เมื่อกี้ดึงออกมาก็จะเป็นแบบคีมหนีบด้านในนะครับเพื่อ ให้มันเข้าร่องเนี่ยก็ใส่เข้าไปให้ครบแล้วก็ตรงนี้ใส่แผ่นบังโคลนให้เรียบร้อยก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสี่ล้อ เนียนๆมันถอดใส่ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันต้องให้มันเข้ามุมมันนะมันถึงจะเข้าพอดีนี่นะครับซุ้มล้อแท้ ยึดหมดของแท้หมดนะครับ เนียนๆ นี่นะครับใส่หมดละ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเสร็จ ถ้าทำที่ศูนย์นะครับเขาบอกว่าค่าแรง500ใช้เวลา1ชั่วโมงก็ ถ้าเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลานะครับสั่งไว้ที่ศูนย์เสร็จแล้ว เช้าอีกวันหนึ่งก็ไปนัดเวลาไปใส่ได้เลย มันไม่ได้ยากอะไร กันขี้ฝุ่นขี้เลน เวลาลุยน้ำเนี่ยน้ำจะได้ไม่กระเด็นเข้าตัวแชสซีมากนะครับ ข้างหลังเห็นชัด ข้างหน้านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ คันเก่าผมก็ใส่อยู่นะครับ มัน 7-8 ปี สนิมไม่ขึ้นเลย เพราะแล้วก็ล้างช่วงล่างก็ไม่ต้องล้างเยอะ มันไม่ได้เลอะมากขนาดนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JOe_life 888 เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ